สวัสดีครับ ลองดูตัวอย่างการเขียน flowchart นะฮะสำหรับการนับ เราถ้าเราบอกว่าเราต้องการให้ตัวแปรนะครับหรือให้เกิดการนับมีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะ โปรแกรมยังไงนะฮะเริ่มต้นนะครับออกแบบอัลกอริทึมก่อนนะฮะก็ start นะฮะ start เริ่มต้น โปรแกรมแบบลำดับนะฮะจากนั้นนะครับกำหนดให้ตัวแปรตัวแปรที่ใช้นะฮะเราให้เป็นตัวแปร x นะฮะกำหนดให้ตัวแปร x นะครับ มีค่าเป็นศูนย์นะฮะให้ x เริ่มต้นมีค่าเป็นศูนย์ นะผมลากขึ้นมาปั๊บอันนี้มีตัวแปร x อยู่แล้วนะฮะกำหนดให้มีค่าเป็นศูนย์จริงๆแล้วเราสามารถกำหนดค่าที่เราต้องการได้นะฮะจากนั้นนะครับให้เริ่มนับ ถ้าเริ่มนับนะฮะเพิ่มครั้งละหนึ่งนะฮะเราก็เพิ่มค่าตัวแปร x ขึ้นหนึ่งค่า ดูนะฮะการทำงานก็จะเป็นลำดับแบบนี้นะครับเริ่มต้นนะครับกำหนดค่าให้ตัวแปร x เป็นศูนย์ นะฮะจากนั้นนะครับให้ตัวแปร x มีค่าเป็นหนึ่งนะฮะเพิ่มหนึ่ง x นะฮะจากนั้นนะครับเราก็ต้องเช็คครับ ถ้าเราต้องการนับไปจนถึงสิบนะฮะเราก็มาตรวจสอบเงื่อนไขครับ ตรวจสอบเงื่อนไขว่า ถ้าค่า x นี้นะครับ ยังน้อยกว่า นะฮะถ้าค่า x เนี่ยนะครับยังน้อยกว่าสิบอยู่ นะครับ ถ้าค่า x มีค่าน้อยกว่าสิบนะฮะถ้าน้อยกว่าสิบจริงครับเปลี่ยนนี้เป็นจริง นะฮะถ้าค่า x มีค่าน้อยกว่าสิบจริงทำยังไงครับถ้าน้อยกว่าสิบจริงก็มานี่เลยครับ เพิ่มค่า x ขึ้นหนึ่งค่า ดูนะฮะถ้าน้อยกว่าสิบจริงปั๊บเพิ่มค่า x ขึ้นหนึ่งค่า เราก็มาตรงนี้เลยนะฮะเพิ่มค่า x ขึ้นหนึ่งค่า นะแบบนี้นะฮะ x เท่ากับศูนย์นะครับถ้า x น้อยกว่า x เท่ากับศูนย์ต่อมาเพิ่ม x ขึ้นหนึ่งค่านะครับถ้า x น้อยกว่าสิบจริงนะครับก็ไปเพิ่มค่า x ขึ้นหนึ่งค่านะครับจากนั้นนะครับจบโปรแกรม นะอันนี้เป็นการเขียน flowchart ที่เราต้องลำดับความคิดก่อนก่อนที่จะเขียนโปรแกรมจบโปรแกรมนะฮะคราวนี้เราลองดูทดสอบการทำงานนะฮะว่าการทำงานทีละขั้นตอนเป็นยังไงนะครับลองเอาตัวมอนิเตอร์มาดูนะครับถ้าเราต้องการจะดู output นะฮะดูมอนิเตอร์นะดู output ของตัวแปร x จากนั้นลอง run ดูนะครับเราอาจจะใช้ คิดด้วยสมองก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูผลลัพธ์นะฮะลองดูทีละขั้นตอนครับกด run นะตัวแปร x ก็เป็นศูนย์ไปเรื่อยๆครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขง่ายๆนะครับพอ x เป็นสิบครับจบ นะนี้เป็นตัวอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมนะครับคิดอัลกอริทึมก่อนจากนั้นก็เปลี่ยนอัลกอริทึมไปเป็นโปรแกรมนะครับบางท่านจะบอกว่าตรงนี้นะครับคำสั่งนี้ถ้าเกิดว่าเขียนด้วยภาษา Python อาจจะเขียนไปเลยครับ x เท่ากับศูนย์นะนี่ก็เพิ่มค่า x ขึ้นหนึ่งค่า x เท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วตัวนี้เป็นคำสั่งเงื่อนไข นะนี่คือลำดับความคิดนะครับลำดับของ flowchart ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดความ ออกมาได้ดีลองดูนะครับออกแบบอัลกอริทึมคิด แล้วค่อยเขียนโปรแกรมนะครับ